สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมนะครับ ช่างแบงค์บูชศิลป์นะครับผม หลักๆหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นเราจะพูดคุยกันเรื่องเหตุผลของการบูชาพ่อแก่กันเนาะ ที่เราบูชาพ่อแก่ครับผม เพราะ เพราะพ่อแก่ เปรียบเสมือนครูใช่ไหมครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะ พ่อแก่เปรียบเสมือนครู ครูบาอาจารย์ ที่เราเคารพบูชาถูกไหมครับผม การบูชาครับ การบูชาปู่ บูชาครู บูชาความรู้ ก็เสมือนกับการแสดงความเคารพ ความนับถือ ความเชิดชูของความรู้นั้นๆ เพราะความรู้แต่ละความรู้อะเรากว่าจะได้มาเราไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ บางทีก็อาจจะแลกด้วยเงิน แลกด้วยเวลา แลกด้วยบุคลากร หรือแลกด้วยอะไรต่างๆนานา เพื่อแลกมาซึ่งความรู้บางอย่าง บางอย่างที่เราต้องการจะมี อ่ะ หลายๆท่าน หลายๆท่านอาจจะแบบเห็นมีคนส่วนใหญ่นะ คนจะพูดกันซะส่วนมากนะครับ ว่าแบบ อ่า ปู่ ปู่อาจจะช่วยเรื่องทำให้รวย ให้เรื่องเงินเรื่องทอง อันนี้เราพูดกันเรื่องเงินเรื่องทองนะ เรื่องสุขภาพหรือเรื่องยามคับขันน่ะ เวลาเราเกิดวิกฤตกับชีวิตเราอะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะ ส่วนใหญ่ทุกคนน่าจะ เคยเจอกับตัวเหมือนกันนะ เท่าที่เจอก็คือปู่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากวิกฤตต่างๆได้ หลุดพ้นจากสถานการณ์ต่างๆได้ ผมก็เคยเจอมา กับตัวเอง ทั้งวิกฤตเรื่องเกี่ยวกับ อ่า บุตรของผม ลูกของผม หรือว่าแต่ว่าที่บ่อยที่สุดคือเรื่องการเงินในเชิงวิกฤตนะครับ ส่วนใหญ่ บางท่านมีหลายท่านเขาก็บอกว่ามีมาถามหรือมาคุยมาบอกกับผมนะว่าแบบบางคนเขาก็รวยเพราะปู่ก็มีนะครับผม หรือบางคนก็แบบอาจจะไม่ได้โชคลาภจากปู่อย่างผมเนี่ย ตัวอย่างผมเลยนะ <laughs> ผมเป็นคนปั้น ผมเป็นคนที่บูชามาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยครับผม ผมเล่น ผมเล่นหวย อันนี้พูดเรื่องหวยนะ ผมเล่นหวยมา สิบกว่าปีละ แต่ผมไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะ ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ติดลอตเตอรี่ติดอะ ผมไม่ได้เล่นแบบใต้ดินสักเท่าไหร่ นั่นแหละ ผมไม่เคยถูกหวยเลย <laughs> ผมไม่ ก็คือเรื่องโชคลาภแบบบางท่านเขาได้นะ บางท่านก็ไม่ได้ ผมว่าผมไม่รู้นะว่าปู่จะช่วยเรื่องพวกโชคลาภสักเท่าไหร่หรือเปล่า จะช่วยทำให้รวยไหม อันนี้ผมก็ไม่สามารถจะบอกได้นะครับผม แต่ก็มีหลายท่านที่บูชาเรื่อง โชค ผมว่าขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนที่มีกับปู่มากกว่านะ อย่างเช่นปู่อาจจะช่วยส่งเสริมเรื่องการงานอย่างเงี้ยครับผมแบบให้ช่วยเรารวยในทางอ้อมๆมากกว่าที่จะให้ช่วยทางลัดแบบโชคลาภ ถ้าเราจวนตัวแบบขั้นสุดอ่ะ ปู่จะช่วยเรา ก็คือเราจะไม่สมมุติว่ามันมีจุดเรามีเส้นกั้นอย่างนี้ใช่ไหมข้างบนคือข้างล่างคือแบบ อ่าเอาให้เห็นภาพนะคือแบบตายอย่างเงี้ย อันนี้คือเส้นจวนเจียนนะฮะก็คือเราจะมาถึงแค่เนี้ย อันนี้สำหรับคนที่บูชาปู่นะที่ขอปู่เราจะมาถึงแค่ตรงเนี้ย เราจะไม่ลงไปถึงขั้นแบบแย่แบบสุดๆอ่ะเราจะถึงแค่ตรงเนี้ยเหมือนมันมีเน็ตมันมีตะข่ายกั้นคอยช่วยเราไว้อยู่อะนึกออกไหมฮะ เวลามีคนเข้ามาถามผมอะว่าจะบูชาอะไรสมมุติว่ามือใหม่นะฮะ มือใหม่อะ จะแบบเพิ่งอาจจะเพิ่งรู้จักปู่หรือเพิ่งอยากจะบูชาปู่หรือ อาจจะรู้จักมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้บูชา แล้วก็ต้องการจะบูชาก็เลย ทักมาถามผมเงี้ยว่าแบบบูชาเป็นปู่ไหนดี ปู่ไหนดี องค์ไหนดี องค์ไหนดี ผมจะแนะนำทุกคนเหมือนกันหมดเลย ปู่นารอดครับ ก็คือถ้า ใครยังไม่มีปู่นารอดบูชา ผมแนะนำให้มีติดไว้อย่างน้อยๆสักองค์หนึ่งนะ จะเป็นองค์เป็นเศียรก็ได้นะครับผม ผมว่าใครที่บูชาอยู่แล้วอ่ะ และยังไม่มีอ่ะ ผมแนะนำให้มีนะครับผม บางท่านนะครับ ทักเข้ามาถามผมว่าเขาต้องการที่จะบูชาหลากหลายองค์เลยนะ แบบ อย่างมีล่าสุดก็บูชาไป สามสี่ องค์เนี่ยครับผม เวลามาถามผมปุ๊บว่าผมต้องบูชาองค์ไหนก่อน บูชาองค์ไหนก่อนดี ผมก็จะบอกให้ ผมจะแนะนำให้ทุกคนเหมือนกันเลยนะฮะ พูดให้เสมอเลยว่า ต้องบูชาปู่นารอดก่อนเป็นองค์แรกครับ หลังจากนั้นองค์ที่สอง องค์ที่สาม องค์ที่สี่ ค่อยว่ากันว่าจะเป็นปู่อะไร แต่ถ้าสมมุติว่าไม่สะดวก อย่าง อ่า อย่าง บางท่านนะครับ อันนี้ผมยกกรณีบางท่านนะ ที่แบบ อ่า ความสะดวกครับ ไม่สะดวกที่จะบูชาหลากหลายองค์ อาจจะสะดวกแค่องค์เดียว อย่างแบบอาจจะมีงบแค่องค์เดียวหรืออะไรก็ตามแต่ครับ ยกตัวอย่างสมมุติต้องการจะบูชาปู่ตาไฟเงี้ย ก็ไม่ผิดนะครับ สามารถบูชาได้นะ ไม่จำ ไม่ ไม่จำ ไม่จำเป็นว่าต้องบูชาปู่นารอดก่อนเสมอไปนะฮะ แต่ว่าถ้าเขาเรียกว่าเป็นคำแนะนำ เป็นสิ่งที่ควรจะทำที่ดีอ่ะ เป็นทางที่ดีก็คือควรบูชาปู่นารอดก่อน การที่ว่าเราจะบูชาองค์ไหนอ่ะ แล้วไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อนอ่ะ ไม่ว่าจะบูชาวิธีไหนอ่ะ ไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อน ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ถือว่าไม่ผิดนะฮะ เรื่องขนาดจะหน้าตัก ห้า นิ้ว เก้า นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบหก นิ้ว หรือกี่นิ้วนะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะ ความสะดวกของคนบูชานะครับ บางคน บางคนอาจจะมีพื้นที่ใหญ่ จะเอาองค์เล็กไปก็นึกออกไหมฮะ มันก็อาจจะแบบดูเล็กไป แต่ถ้าสมมติมีอยู่แล้ว แล้วต้องการไปเพื่อเป็นเหมือนของสะสมเนี่ย ไปสะสมไปบูชาเนี่ย ก็สามารถมีองค์เล็กๆได้ วิธีบูชาพ่อแก่ฉบับง่าย จริงๆผมทำเคยทำคลิปไปแล้ว แต่ ในคลิปอ่ะมันมีทั้งผมลงไว้ทั้งหน้าเพจแล้วก็ใน YouTube นะ สามารถไปรับชมกันได้ อันดับแรกนะครับ เรามีพ่อแก่ใช่ไหม แล้วเราต้องศรัทธาและเคารพบูชาด้วยนะ เราต้องเชื่อในปู่ เราต้องเชื่อศรัทธาในปู่ เราต้องรักในปู่ เชื่อโดยไม่ต้องสง โดยไม่มีข้อสงสัยนะครับ แต่ไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้บอกให้งมงายกันนะ คือตัดเรื่องงมงายออกไปมันเป็นความเชื่อนะครับผม มันเป็นความเชื่อความรักที่เรามี เหมือนกับว่าเราเคารพบูชาปู่ บูชาคนในครอบครัวหรือบูชา ความรู้นะครับ ที่ว่ากันตั้งแต่ตอนต้นเนาะ อืม แล้วก็ถ้าใครสะดวกผมก็แนะนำให้ไหว้ทุกๆวัน แนะนำให้ไหว้ทุกๆวัน ถ้าทุกคนสะดวกนะ ไหว้บูชาถวายเครื่องถวายต่างๆอ่ะ ทำได้ในทุกวันนะครับ สามารถทำได้ทุกวัน อย่าง อย่างผมเนี่ย ผมไม่สะดวกไปตลาดทุกวัน ผมก็จะไหว้ทุกวันนะ แบบจุดธูปไหว้เฉยๆเอาไหว้ทุกวัน แต่ว่าไม่ได้ถวายทุกวัน ผมก็จะถวายทุกๆวันพฤหัส หรือถ้าใครไม่สะดวกจริงๆ แบบไม่ค่อยมีเวลาว่าง ผมก็ แนะนำให้ทำอย่างน้อยๆ น้อยๆนะครับ อาทิตย์ละครั้ง และแนะนำเป็นวันพฤหัส แต่ถ้าสมมติว่าวันพฤหัสเกิดมีอาทิตย์หนึ่งวันพฤหัสเราไม่ว่าง เราก็เลื่อนเป็นอีกวันได้นะ เอาเข้าใจตรงกันก่อนว่าเราจะบูชาพ่อแก่ เราจะไหว้พ่อแก่ เราจะเคารพพ่อแก่ เราต้องไม่ลำบาก ต้องไม่ลำบากตัวเอง ถ้าลำบากตัวเอง นั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ และก็การถวายการไหว้อะ การถวายเครื่อง เครื่อง อ่า เครื่อง เครื่องถวายต่างๆอ่ะ ให้ทำก่อนเพลนะครับ ก่อนเพลก็คือสิบ อ่า สิบเอ็ดโมงครึ่ง ให้ไหว้ก่อน สิบเอ็ดโมงครึ่งของทุกวัน ช่วงเช้าได้ก็ดีนะครับ อันนี้ผมเอาแบบฉบับที่แบบง่ายๆนะ แบบที่ทุกท่านสามารถหาได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นถึงขั้นอาจารย์หรือว่าต้องลำบากอะไรขนาดนั้น ไม่ได้แบบทำพิธีใหญ่เหมือนกับไหว้ครู ศาสตร์จีนอะไรแบบนั้นไม่ อันนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ อันนี้คือแบบวิธีง่ายๆ ก็คือเราใช้ธูปห้าดอก เราจะใช้ธูปห้าดอกนะครับ ในการไหว้ครู หลายท่านก็หลายท่านก็อาจจะมีหลายท่านนะ บูชาปู่ด้วยการจุดธูปเก้าดอก ก็ได้ไม่ผิดนะ เพราะปู่เป็นกึ่งเทพกึ่งมนุษย์ จะไม่ใช่เทพ ทีเดียว แล้วก็ไม่ใช่มนุษย์ทีเดียว อ่ะ มีธูปห้าดอก แล้วก็พวงมาลัย อย่างที่ว่ากันไปนะครับ จริงๆใช้พวงมาลัยแบบไหนก็ได้นะ จะเป็นแบบที่เป็นสายริบบิ้นก็ได้ แต่ถ้าเพื่อความสวยงามผมแนะนำให้เป็นพวงมาลัยเป็นพวงมาลีครับ พวงละสิบบาทยี่สิบบาทว่ากันไป แบบที่ผมใช้นะ นะฮะ แล้วก็ผลไม้ขาดไม่ได้ผลไม้ ผลไม้อะไร จริงๆสามารถใช้ได้ทุกผลไม้เลยนะ ได้จะเป็นส้มองุ่น แอปเปิ้ล แตงโม มะละกอ อะไรชัยโยโหย <laughs> สามารถใช้ได้หมดเลยนะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำ ถ้าจะให้ดี แนะนำผมเป็นกล้วยน้ำว้าดิบ โดยปกติผมจะใช้กล้วยน้ำว้าดิบไหว้ทุกครั้งเลย หนึ่ง จริงๆมีเหตุผล เหตุผลหลักง่ายๆเลยฮะ ก็คือหนึ่งราคาไม่แพง ถูกหาง่าย หรือถ้าใครสะดวกก็จะไหว้ผลไม้เยอะๆก็ไม่ผิดนะฮะ แต่ถ้าแนะนำคิดอะไรไม่ออกหาอะไรไม่ได้ กล้วยน้ำว้าดิบ ต้องดิบนะฮะ ไม่ เราไม่ไหว้กล้วยน้ำว้าสุกนะครับ หลักๆที่ตามหลักที่เขาให้ไหว้กันนะ จะเป็นกล้วยน้ำว้าดิบ ส้มโอ มะพร้าว ก็คือน้ำมะพร้าวครับ สามารถใช้ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสามอย่างเลยก็ได้ หรือบ้านใครหาไม่ได้จริงๆ ตลาดแถวบ้านไม่มีขาย เอาผลไม้อะไรก็ได้ครับ ให้มีผลไม้บ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหล้าขาว เหล้าขาว สุราขาวครับ หรือบางท่านก็ใช้สุราสีก็ได้นะ ก็มีนะ ถ้าใครไม่สะดวกหา ไม่สะดวกไปซื้อเหล้า ไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย ไม่สะดวกเรา ปกติเราก็ไม่ได้กินเหล้าอยู่แล้วใช่ไหม เราสามารถใช้น้ำเปล่าแทนได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นสมมุติว่าเราไปน้ำเปล่าเป็นขวดใช่ไหมฮะ แนะนำให้เปิดขวดใหม่นะ อย่าไปใช้ขวดที่เรากินแล้วนะครับ เพราะเราไหว้ปู่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้าย บุหรี่ ยาเส้น หมากพลู อันนี้ผมรวมไปอันเดียวกันเลยนะ หรือใครที่ต้องการที่จะ advance ให้มันดีกว่านั้น ก็สามารถถวายบุหรี่เป็นซองได้ ยาเส้นก็ได้ และหลังจากเราถวายแล้ว หลังจากเราถวายแล้วใช่ไหมครับ คาถาบูชาที่ผมแนะนำและใช้นะครับผม โดยตัวผมเองผมก็ใช้คาถานี้ หลายท่านอาจจะมีคาถาอื่นๆนะครับผม แต่นี้เป็นคาถาหลักนะครับ เป็นคาถาชื่อคาถาว่าคาถาบูชาพ่อแก่ ก็คือบูชาได้ทุกองค์ ทุกรูป บูชาได้หมดเลยครับ เราไม่ว่าเราจะ เราจะไหว้อะไรอยู่ เราบูชาอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปู่นารอด ปู่ตาไฟ ปู่เจ้า ปู่นารายณ์ ปู่อะไรต่างๆอ่ะ เราสามารถใช้คาถานี้บูชาได้เลย ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ต่อด้วย อุกาสะ อิมัง อัคคี พาหู บุพผัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพะไสยัง วินาศสันติ สิทธิกาลิยะ อปรปชา อิมัสสมิง ภวันตุเม ทุติยัมปิ อิมัง อัคคี พาหู บุพผัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพะไสยัง วินัสสันติ สิทธิกาลิยะ อปรปชา อิมัสสมิง ภวันตุเม ตติยัมปิ อิมัง อัคคี พาหู บุพผัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพะไสยัง วินาสสันติ สิทธิกาลิยะ อปรปชา อิมัสสมิง ภวันตุเม ผมอยากจะแนะนำทุกท่านนะ หลังจากเราสวดเสร็จ เราจะขออะไรปู่ให้เราบอกตอนนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะปักธูป ให้เราขอพร ขอสิ่งที่ปรารถนา ขอสิ่งที่ต้องการ ขอให้ปู่ช่วยอะไรก็ตามแต่ ให้เราบอกตอนนี้เลยนะ แล้วหลังจากเราบอกขออธิษฐานกับปู่เสร็จ เราปักธูปใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่อง เรื่องคอขาดบาดตาย เรื่องที่เราต้องการจะให้ช่วยให้สำเร็จอะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ ช่วงนี้ทุกคนน่าจะรับรู้เหมือนๆกันก็คือ สมมุติว่าแบบสิ้นเดือนแล้วเราไม่มีเงิน เราไม่มีเงินกินข้าวเลยอะ อันนี้พูดจากประสบการณ์ผมก่อนสมัยก่อนหน้านี้เลยนะ ผมไม่มีเงินกินข้าวเลย ผมก็ใช้วิธีนะ บอกปู่ บอกปู่นะฮะ แล้วผมก็ปัก ปักธูป หลังจากนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลย ให้เรานั่งอธิษฐานเนี่ย อยู่ตรงหน้าปู่พร้อมกับธูปอะครับ ให้เรารอจนธูปหมดครับผม แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาสิ่งที่ท่านขอจะเป็นจริงจะสำลิดผล อันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงนะครับ พูดจากประสบการณ์ส่วนตัวผมทำอย่างนี้มาตลอด ซึ่งเวลายามวิกฤตอะ ผมผมพ้นรอดพ้นมาตลอดครับ จากทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องอะไรต่างๆนานาผมใช้วิธีนี้นะ จริงๆมันคือเคล็ดลับของ เขาเรียกว่าเคล็ดลับของ ตระกูลผมอะที่เขาบอกต่อกันมา ท่านที่ยังไม่มีปู่บูชาปู่นารอดปู่อะไรต่างๆนานาโดยที่ตะกี้มีหลายท่านเลยใช่ไหมยังไม่มีปู่นารอดบูชาครับผม สามารถสั่งปั้นเข้ามาได้นะครับผมบูชาศิลป์เราเป็นงานแบบรับปั้นนะเราจะไม่มีงานแบบงานไว้นะ แบบสมมติว่าเห็นองค์นี้ปุ๊บสั่งปุ๊บแล้วเอาองค์นี้ส่งให้เลยเราไม่มีนะครับผม เราไม่ได้ทำสต็อกไว้เนาะเนื่องจากเราทำไม่ทันงานจะเป็นแบบปั้นองค์ต่อองค์ออเดอร์ต่อออเดอร์ ก็ซึ่งมันมีข้อดียังไงก็มีข้อดีตรงที่ว่าลูกค้าสามารถที่จะเลือกแบบที่ตัวเองชอบได้ เป็นและจะเป็นแบบที่เป็นเอกของแต่ละบุคคลจะไม่ซ้ำใครแน่นอนเพราะเป็นงานปั้นมือ เพราะกว่าจะได้แต่ละองค์อ่ะ อย่างอ่าเก้านิ้วขนาดเก้านิ้วกับสิบสองนิ้วที่ผมรับอ่ะ ก็ใช้ต่ำๆก็หนึ่งอาทิตย์แล้วและถ้ายิ่งฝนตกมันก็จะใช้เวลานานขึ้นอีกหน่อยยิ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยงานเดินช้าเพราะว่าฝนตก เพราะผมปั้นแต่ละองค์แต่ละองค์ที่เห็นทั้งหมดวันนี้ข้างหลังผมเนี่ย ผมปั้นทั้งอ่าปั้นมือแต่ละองค์แต่ละองค์ขึ้นมาหมดเลยนะครับผมเนื้อหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะเป็นเนื้อว่านมงคลนะครับ ทำจากเนื้อว่านมงคลหนึ่งร้อยแปดชนิด แล้วก็ผสมกับดินสูตรของเรา ซึ่งไอ้ดินสูตรของเราเนี่ย มันพิเศษยังไงพิเศษตรงที่ว่า มันทำให้เนื้องานนะครับ แข็งแรงมากเลยนะฮะ อ่าน้ำหนักไม่หนักนะน้ำหนักค่อนข้างเบา แต่แข็งแรงนะ อ่ารับปั้นได้ทุกรูปแบบนะครับผมหลักๆก็จะเป็นปู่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 นารอดปู่ฤาษีปู่เจ้าปู่ยักษ์อะไรต่างๆเรารับหมดเลยนะครับผมองค์เทพทั้งเศียรทั้งองค์ขนาดเริ่มต้นที่เก้านิ้วถ้าเป็นเศียรเริ่มต้นที่กำปั้นนะครับจนถึงขนาดครอบ องค์ถ้าเป็นองค์รับปั้นที่เก้านิ้วจนถึงขนาดเท่าคนจริงเราก็รับนะ เท่าคนจริงเราก็รับนะครับ ไลฟ์เนี้ยเราจะไลฟ์ทุกๆวันอาทิตย์ เวลาประมาณบ่ายสามโมงอาจจะ late นิดนึงเร็วนิดนึงแล้วแต่วันนะฮะแต่ถ้าวันไหนผมไม่ได้มาผมก็จะแจ้งล่วงหน้าเนาะแต่หลักๆเราจะมาทุกวันอาทิตย์ เวลาสามโมง มาพูดคุยกันอย่างนี้ครับบางอาทิตย์ก็จะมีหัวข้อให้พูดคุยกันแบบนี้เหมือนอาทิตย์นี้ที่คุยกันเรื่องทำไมต้องบูชาพ่อแก่ หรือบางอาทิตย์ก็จะมีงานจัดแสดงโชว์ ให้รับชมของคิวออเดอร์ตามอาทิตย์นั้นๆแล้วก็มาโชว์ให้ดูใครอยากดูก็สามารถดูกันได้นะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ ทั้งเพจ ทั้ง Facebook เพจ Facebook YouTube ไอ จี ก็มี TikTok กำลังทำ บูชศิลป์ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ใครสนใจสั่งงานติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะ โอเคครับผม งั้นเดี๋ยววันนี้ผมไปละ ดูแลสุขภาพกันนะครับ เรื่องโควิดเหมือนเดิม อย่ากาดตกตอนนี้เมืองเปิดแล้วก็อย่ากาดตกนะครับ ระวังแมสสองชั้น เจลแอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์พกติดตัวอย่าให้ขาด ไม่จำเป็นอย่าออกไปไหน โอเคนะฮะ ถ้าหิวข้าวก็อดไว้ <laughs> ล้อเล่น ถ้าพยายามอย่าใกล้ชิด อ่า social distance นะ ซิ่งหน่อยนะครับ ห่างกันหนึ่งเมตร ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม ขอให้ปู่คุ้มครองทุกท่านนะครับ โอเคครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ อาทิตย์หน้าเจอกันนะครับ บ่ายสามโมง สวัสดีครับ บาย